มะเร็งถือเป็นความผิดปกติที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นทั้งต่อตัวมนุษย์เองและในสัตว์เลี้ยงใกล้ชิดอย่างสุนัขหรือแมว โดยเฉพาะสัตว์ที่มีอายุมากจะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคได้ง่าย หากมีการดูแลรักษาอย่างทันท่วงที ก่อนที่จะมีการลุกลาม ก็จะเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตให้กับสัตว์เหล่านั้นได้ อย่างที่คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเซลล์ต้นกำเนิดเซลล์มะเร็งสัตว์เพื่อเก็บรวบรวมเซลล์สัตว์และพัฒนาเพื่อใช้ประโยชน์ในการรักษาสัตว์ต่อไปในอนาคตได้
ในเมื่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะสัตวแพทย์ของเราเนี่ยมีโรงพยาบาลสัตว์ที่แบบขนาดใหญ่มี สัตว์เข้ามารักษาในแต่ละวันเนี่ยเยอะมาก แล้วก็เคสที่เป็นป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยค่อนข้างเยอะเราเคยมีจุดเริ่มต้นว่าเราจะเก็บรวบรวมนะคะเซลล์พวกนี้เราก็พัฒนา ตัวเซลล์ชิ้นเนื้อพวกนี้ให้กลายเป็น cell line นะคะเพื่อเอา cell line เนี่ยไปใช้ในการทดสอบอาจจะเป็นยา ชีวภัณฑ์สารสกัดต่างๆจากธรรมชาติที่มีอยู่มากมายนะคะเพื่อใช้ประโยชน์ในการรักษาต่อไปในอนาคต
สำหรับการพัฒนาเซลล์ต้นกำเนิดเซลล์มะเร็งสัตว์นั้น ผู้วิจัยจะทำการเก็บชิ้นเนื้อบางส่วนของสุนัขที่เป็นมะเร็ง จากนั้นจะนำมาทำการสับย่อยให้มีขนาดที่เล็กลง และเติมคอลลาจิเนสเอนไซม์เพื่อทำให้ตัวเนื้อเยื่อย่อยลงกลายเป็นเซลล์ลาย จากนั้นจะถูกแยกออกมาเลี้ยงในหลอดทดลอง และถูกเก็บไว้ในธนาคารเซลล์สัตว์แห่งชาติ เพื่อการศึกษาค้นคว้า และใช้ประโยชน์จากเซลล์สัตว์ในการรักษาต่อไป
โดยความคาดหวังก็คือจะได้ในตัวของเซลล์ซึ่งเป็นเซลล์เยื่อบุ epithelial cell นะคะหลังจากนั้นก็จะมาผ่านกระบวนการเลี้ยงนะคะในมีเดียชนิดต่างๆก็คือน้ำที่ใช้ในการเลี้ยงเซลล์ชนิดต่างๆนะคะเติม สารอาหารที่จำเป็นนะคะแล้วก็พัฒนาให้เขาสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ตายคือเลี้ยงไปได้เรื่อยๆนะคะเพื่อจะใช่จะไม่ตายแล้วเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากไอตัวเซลล์ที่ไม่ตายอันนี้ค่ะก็คือใช้ในการศึกษาทดลองอย่างที่บอกไปเบื้องต้นก็คือไม่ว่าจะเป็นยาสารเคมีสมุนไพรสารสกัดอย่างเงี้ยก็มาทดสอบเบื้องต้นกับตัวเซลล์มะเร็งนี้ก่อนว่าเอ้ยมันมีประสิทธิภาพไหมในการฆ่าหรือหยุดยั้งการโตของเซลล์มะเร็งก่อนที่จะเอาไปทดลองคือฉีดเข้าไปในสัตว์ในหนูทดลองหรือเอามาใช้ในสัตว์จริงๆ
เบื้องต้นคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้มีการพัฒนาเซลล์ไลน์เพื่อลดการนำเข้าจากต่างประเทศ และสามารถใช้ประโยชน์จากเซลล์เหล่านี้ในการรักษาสัตว์อย่างยั่งยืนต่อไป